Tesla เพิ่งปล่อยระเบิดลูกใหม่ที่กำลังสั่นสะเทือนวงการรถยนต์ไฟฟ้าไปทั่วโลก นั่นคือแบตเตอรี่อลูมิเนียมไอออนที่วิ่งได้ไกลถึง 550 ไมล์ ชาร์จเร็วขึ้นปลอดภัยขึ้นและผลิตขึ้น โดยไม่ใช้โคบอลต์หรือลิเธียมนี่ไม่ใช่การโฆษณาเกินจริง แต่นี่คือการปฏิวัติที่ซ่อนอยู่ในที่แจ้งชัด และมันเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่คุณคิดว่ารู้เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า อาวุธลับของ Tesla ไม่ใช่รถยนต์รุ่นใหม่ แต่มันคือหัวใจของอนาคต นั่นคือตัวแบตเตอรี่เองอย่ากระพริบตา กดไลค์และกดติดตามตอนนี้เลย เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณทึ่งแบตเตอรี่น่าจะเป็นปัญหาคอขวดแต่ทุกคนก็พูดกันแบบนั้น ทุกคนเชื่อแบบนั้นบทสนทนามักจะเกี่ยวกับลิเธียมวิธีชาร์จ ให้เร็วขึ้นระบายความร้อนได้ดีขึ้น และยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้นอีกนิด นั่นแหละคือเกม นั่นคือการแข่งขัน แต่ในขณะที่โลกกำลังถกเถียงกันเรื่องการปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อยกลับมีบางอย่างเกิดขึ้นเบื้องหลังไม่ใช่ในที่สาธารณะ ไม่ใช่ในการแถลงข่าว ภายในห้องทดลองกันเสียงที่ปิดสนิทในเมืองออสตินรัฐเท็กซัส Tesla กำลังสร้างสิ่งที่ไม่เพียงแต่ท้าทายกฎเกณฑ์เท่านั้นแต่ยังเขียนกฎเกณฑ์ใหม่ ด้วยมันไม่ได้เริ่มต้นด้วยความก้าวหน้า เริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่าทำไมเราถึงยังคงต่อสู้กับศัตรูเดิมๆอยู่นั่น ก็คือการเสื่อมสภาพของลิเธียมความร้อนหนีหาย และการคายประจุที่ล่าช้าแล้ว ถ้าปัญหาที่แท้จริง ไม่ใช่ขนาดของแบตเตอรี่หรือแม้แต่สารเคมีในแบตเตอรี่แต่อยู่ที่วิธีการเคลื่อนย้ายพลังงานภายในล่ะ นั่นคือที่มาของอลูมิเนียม ไม่ใช่เพื่อทดแทนแต่เพื่อนิยามใหม่ มีสภาพนำไฟฟ้าสูงอุดมสมบูรณ์ สามารถถ่ายโอนพลังงานได้เกือบจะทันที โดยไม่เกิดภาวะคอขวดตอนแรก เป็นเพียงทฤษฎีมีกระดาษอยู่ตรงนี้มีเซลล์ทดสอบอยู่ตรงนั้น แต่แล้วบางสิ่งก็เข้าที่เข้าทาง วิศวกรของ Tesla ค้นพบวิธีที่จะไขจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของอลูมิเนียม นั่นคือไอออนล็อก โดยปกติแล้วไอออนของอลูมิเนียมไม่สามารถปลดปล่อยพลังงานได้เร็วพอ แต่ด้วยการเปลี่ยนสารตั้งต้นยึดเหนี่ยว ซึ่งเป็นส่วนผสมของคาร์บอนกราฟีน ที่เป็นกรรมสิทธิ์เฉพาะผสมกับจุดเหนี่ยวนำระดับอะตอม พวกมันจึงก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการคายประจุแบบ quantum burst ผลลัพธ์ที่ได้คือจ่ายไฟได้ตามต้องการ ไม่มีความล่าช้า ไม่มีเฟส ไม่มีจุด choke ทางเคมี มันเหมือนกับการเปลี่ยนจาก dial up ไปเป็นไฟเบอร์ออปติกแต่เป็นการคายประจุแบตเตอรี่ และนั่นก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เพราะตอนนี้ปัจจัยจำกัด ไม่ได้อยู่ที่ว่ารถของคุณจะขับได้นานแค่ไหน มันคือความยากลำบากที่มันต้องเผชิญในการเปิดตัวทันใดนั้น รถยนต์ไฟฟ้าก็ไม่ได้เน้น เรื่องความทนทานอีกต่อไป แต่มันเน้นเรื่องกำลังไฟฟ้าดิบที่ไม่ได้ผ่านการกรอง output ระดับซูเปอร์คาปาซิเตอร์ที่มีความหนาแน่นของความจุเท่ากับชุดแบตเตอรี่เต็ม และ Tesla ก็ทำให้มันใช้งานได้จริง ไม่ใช่บนแท่นทดสอบต้นแบบแต่ในโมดูลขนาดเต็มซ่อนตัวอยู่ใต้รถทดสอบวิ่ง รอบสนามปิดขณะที่คนอื่นๆ ยังคงไล่ล่าหาลิเธียมเงาภายในห้องปฏิบัติการทดสอบแรงดันไฟฟ้าสูงของ Tesla ตัวเลขเหล่านี้ ไม่ได้ตั้งใจให้รั่วไหลแต่กลับกลายเป็นว่าเกิดขึ้นจริง สิ่งที่พวกเขาแสดงให้เห็นไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าแต่มันเป็นการก้าวกระโดด 7,000 วัตต์ต่อกิโลกรัม ซึ่งมากกว่าเซลล์ลิเธียมไอออน 1,680 ของ Tesla ถึง 5 เท่า นั่นไม่ใช่แบตเตอรี่อีกต่อไปแต่มันคือการระเบิดที่ถูกควบคุม และส่งผ่านพันที่ปรับแต่งด้วยซอฟต์แวร์เร็ว พอที่จะเทียบเท่ากับระบบฉีดเชื้อเพลิง โดยตรงแต่ยังคงความเสถียรและทำซ้ำได้ เซลล์ไอออนอลูมิเนียมแบบใหม่ ไม่พองตัวเมื่ออยู่ภายใต้แรงกดดัน ไม่จำเป็นต้องระบายความร้อนด้วยความเย็นจัดอันที่จริงแล้วเซลล์เหล่านี้ทำงานได้ดีขึ้น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น เซลล์ลิเธียมส่วนใหญ่จะเสื่อมสภาพที่อุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส และเมื่อถึง 60 องศาเซลเซียส เซลล์จะอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการเกิดความร้อนสูงเกินขีดจำกัด เซลล์ Tesla รุ่นใหม่เหล่านี้ จะมีประสิทธิภาพสูงสุดที่อุณหภูมิ 85 องศาเซลเซียส ในขณะที่ลิเธียมจะตายไปอลูมิเนียมกลับเจริญเติบโตได้ นั่นเป็นเพราะการถ่ายโอนทางเคมีไม่ได้อาศัยการกระตุ้นด้วยความร้อน แต่อาศัยการสั่นพ้องแบบพัน ซึ่งถูกกระตุ้นโดยตัวควบคุมสัญญาณชนิดใหม่ ภายในระบบการจัดการแบตเตอรี่ Tesla เรียกมันว่า QBC หรือการควบคุมแบบ quantum burst มันไม่ได้แค่ควบคุมพลังงาน แต่มันกำหนดรูปร่างของมันเอง แม้จะผ่านรอบเต็ม 10,000 รอบแล้ว รายงานจากห้องปฏิบัติการก็แสดงให้เห็นว่ากำลังไฟฟ้าไม่ได้ลดลงที่วัดได้แม้แต่หนึ่งก็ตาม แรงบิดเท่าเดิมออกตัวเท่าเดิมระยะทางเท่าเดิม เท่ากับการชาร์จทุกวันต่อเนื่องกว่า 25 ปี โดยไม่เกิดการ fade เลย และสำหรับ Tesla แล้ว นั่นไม่ใช่เรื่องน่าอวดเลย มันเป็นข้อกำหนดเพราะรถที่แบตเตอรี่นี้จะใช้งานไม่ใช่รถเก๋งหรูไม่ใช่เรือธงราคา 120,000 ดอลลาร์ มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง Tesla ไม่ได้แค่สร้างแบตเตอรี่ใหม่เท่านั้น แต่ยังสร้างรถยนต์รุ่นใหม่ที่ใช้แบตเตอรี่ใหม่ ด้วยเป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมยังคงไม่เชื่อว่าเป็นจริง ภายในเรียกว่า Project Redwood แต่ในที่สาธารณะจะใช้ชื่อว่าโมเดล 2 ราคา ต่ำกว่า 16,000 ดอลลาร์ระยะทาง 550 ไมล์ ชาร์จแค่ 5 นาทีเองเหรือ มันไม่ใช่การตลาดนะนั่นคือสิ่งที่ Tesla สาธิตให้เห็นแล้ว ในงานทดสอบแบบปิดของ Tesla 5 นาทีจาก 0 ถึง 100 บนเครื่องชาร์จ อลูมิเนียมระดับ 4 ที่ใช้การ modulate แบบ quantum burst นี่ไม่ใช่การก้าวกระโดดทางทฤษฎี แต่มันคือการปฏิบัติจริง และปรับขนาดได้เมื่อนักข่าวได้รับเชิญอย่างเงียบๆ ให้ทดลองขับโมเดล 2 รุ่นแรกก่อนการผลิต พวกเขากลับไม่ได้รับการบอกว่ามันขับเคลื่อนด้วยอะไร แต่พวกเขาสังเกตเห็นบางอย่างนี่ไม่ใช่แค่รถ EV ราคาถูกแต่มันพุ่งทะยานอย่างดุเดือด อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 3.2 วินาทีเงียบดุดันไร้ความปราณี ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวซ้ำแล้วซ้ำเล่าไร้ปัญหาความร้อนสะสมไม่หน่วงไม่ตกพอดเทคันร้อนเกินไปหลังจากออกตัวไปไม่กี่ครั้ง BMW i4 เร่งเครื่องได้แค่ 50 องศาเซลเซียส Tesla อลูมิเนียมไอเหรือ มันก็พุ่งชนไม่หยุดและนั่นแหละคือตอนที่ผมรู้ตัว นี่ไม่ใช่ Tesla ที่ตามทันแต่เป็นเพราะคนอื่นๆกำลังตามหลังอยู่เพราะในขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์รุ่นเก่ายังคงพยายามผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าราคา 60,000 ดอลลาร์ที่ใช้เวลาชาร์จเพียง 30 นาที และมีเคมีแบตเตอรี่ที่เปราะบาง Tesla กำลังเตรียมบุกตลาดด้วยขีปนาวุธไฟฟ้าราคา 15,000 ดอลลาร์ ที่ไม่เคยจางหายไม่ร้อนจัดและชาร์จได้ก่อนดื่มกาแฟหมดแก้ว สิ่งที่น่าตกใจไม่ใช่เพราะ Tesla สร้างแบตเตอรี่ที่ดีกว่าแต่ที่น่าตกใจคือพวกเขาทำให้มันราคาถูกลงไม่ใช่สักวันหนึ่ง นี่ไม่ใช่คอนเซปต์อีกต่อไปแล้ว มันกำลังถูกผลิตออกมาในสายการผลิตที่จำกัดอยู่แล้ว เป็นแบบ modular เรียบง่าย และผสานรวมในแนวตั้ง เซลล์ทุกเซลล์ผลิตภายในบริษัท โดยใช้วัสดุที่มีปริมาณมากกว่าลิเธียมถึง 10 เท่าไม่มีโคบอลต์ไม่มีนิกเกิล ไม่มีจุดยึดในห่วงโซ่อุปทานมีเพียงความเร็วที่ผลิตในประเทศล้วนๆห่อหุ้ม ด้วยรูปลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด ในประวัติศาสตร์ ไม่มีใครพร้อมเลยไม่พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เพราะในขณะที่โลกหมกมุ่นอยู่กับลิเธียมโคบอลต์และแร่ธาตุแห่งความขัดแย้งที่ฝังอยู่ในดิน ที่ถูกทำลายจากสงคราม Tesla กลับมองข้าม ธาตุที่ถูกมองข้ามธรรมดาสามัญจนแทบมองไม่เห็น ไม่ใช่เพราะมันไม่มีพลังแต่เพราะมันมีอยู่ทุกที่ธรรมดาเกินกว่าจะเรียกว่าปฏิวัติได้จนกระทั่งบัดนี้อลูมิเนียมธาตุที่พบมากเป็นอันดับ 3 ของโลกมีน้ำหนักเบาแข็งแรง และรีไซเคิลได้ไม่รู้จบนักวิทยาศาสตร์เยาะเย้ยศักยภาพของธาตุนี้ ในฐานะวัสดุสำหรับแบตเตอรี่มานานหลายทศวรรษมันไม่เสถียรเกินไปไวต่อปฏิกิริยามากเกินไปและล้าหลังเกินไป แต่เทคนิคเคมีล่าสุดของ Tesla ได้พลิกบทบาทนั้น ด้วยการใช้โครงสร้างผลึกที่ฝังตัวด้วยตัวปรับโครงตาข่ายคล้ายกราฟีน แกนอลูมิเนียม จึงไม่เสื่อมสภาพเมื่อใช้งานแต่กลับแข็งแรงขึ้น ยิ่งชาร์จมากโครงสร้างก็ยิ่งล็อกแน่นขึ้นไม่เสื่อมสลายเปิดใช้งานได้ เซลล์ใหม่นี้ไม่เพียงแต่ขจัดความจำเป็นในการใช้ลิเธียมเท่านั้นแต่ยังขจัดโคบอลต์ไม่ต้องใช้นิกเกิลไม่ต้องใช้แร่ธาตุหายาก ไม่ต้องพึ่งพาเหมืองของจีน หรือต้นทุนมนุษย์ของคองโกอีกต่อไป มีเพียงอลูมิเนียมดิบจากอเมริกาที่ปรับขนาดได้ผ่านการขัดเกลาด้วยชั้นไอออนที่ปรับแต่งด้วย AI ซึ่งสามารถจัดเรียงตัวเองภายใต้ภาระงานปัจจุบัน แต่สิ่งที่สร้างความปั่นป่วนอย่างแท้จริงคืออะไร ความร้อนสิ่งเดียวที่ฆ่าลิเธียมได้คืออลูมิเนียม ยิ่งแบตเตอรี่ร้อนขึ้นเท่าไหร่ช่องทางภายในก็ยิ่งนำไฟฟ้าได้มากขึ้นเท่านั้น ไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ไม่มีอาการบวม เป็นเพียงประสิทธิภาพการใช้พลังงานแบบดิบๆเร่งกำลัง ไม่ถูกกดทับด้วยความร้อนสูงในทะเลทราย ในสนามแข่งภายใต้แรงกดดันอลูมิเนียม ไม่เพียงแต่อยู่รอด แต่ยังเจริญเติบโตได้ดี และเมื่อห่วงโซ่อุปทานลิเธียมกำลังพังทลายลงภายใต้อิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์นี้ จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะทางเทคนิค หากแต่เป็นมีดสั้นทางภูมิรัฐศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของห่วงโซ่อุปทานความยืดหยุ่น ทางอำนาจอธิปไตยที่ Tesla เพียงผู้เดียวดูเหมือนจะพร้อมจะรับมือ แล้วช่วงเวลาที่ไม่มีใครเชื่อก็มาถึง ความกลัวเดียวที่ผู้ไม่เชื่อเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าทุกคนยึดถือเช่นเดียวกับคำสอน เรื่องเวลาในการชาร์จยังคงเป็นการถกเถียงเดิมๆเสมอ รถยนต์ไฟฟ้าก็เยี่ยมยอดแต่ผมไม่มีเวลารอนานถึง 40 นาทีในการเดินทางไกล และข้ออ้างนั้นก็พังทลายลงทันที ในการสาธิตแบบปิดห้องนักลงทุน Tesla ได้นำต้นแบบโมเดล 2 เพียงคันเดียวออกมาถอด flare ออกคลุมด้วยสีดำ วิศวกรเสียบมันเข้ากับซูเปอร์ชาร์เจอร์มาตรฐาน โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทดลอง ไม่ต้องใช้สายไฟหลอกและกดจับเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปไม่ใช่การแสดงผาดโผนแต่มันเป็นการรีเซ็ตเกณฑ์มาตรฐาน 5 นาทีไม่ใช่ 50 นาที ไม่ใช่ 30 นาที 5 นาที ถึง 80 ของความจุคนดูไม่ปรบมือเลย พวกเขาจ้องมองเพราะผลกระทบนั้นรุนแรงมาก ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานพิเศษใดๆ ไม่มีการเปิดตัวทั่วประเทศ มีเพียงเคมีเซลล์แบบใหม่ และอินเทอร์เฟซ Hyperloop ที่ออกแบบมาเพื่อส่งพลังงานผ่านเส้นทางโครงสร้างนาโน โดยไม่ก่อให้เกิดความร้อนสูงเกินปกติหรือทำให้ขั้วบวกเสื่อมสภาพ ช่องเล็กๆ เหล่านี้ประกอบขึ้นเองผ่านแบบจำลองการก่อตัวที่คาดการณ์โดย AI ทำให้ไอออนไหลได้เหมือนแสงเหลว โดยเลี่ยงจุดต้านทานที่ทำให้แบตเตอรี่แบบเดิมเสียหาย และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น เซลล์ไม่ได้ร้อนขึ้นเลย ไม่มีพัดลม ไม่มีคอยล์เย็น มีเพียงการถ่ายโอนข้อมูลดิบที่ถูกดูดซับไว้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในการสำรวจหลังการสาธิต Tesla เปิดเผยตัวเลขที่ทำให้บรรดาผู้ไม่เชื่อในห้องประชุมต้องเงียบปากไป ผู้บริโภคที่ลังเลที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า 65 กล่าวว่าความกังวลอันดับหนึ่งของพวกเขาคือเวลาในการชาร์จ ซึ่งตอนนี้ความกังวลนั้นหมดไปแล้ว แต่ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วเท่านั้นแต่รวมถึงเรื่องความอึดด้วย ในขณะที่ลิเธียมไอออนเสื่อมสภาพแตกหัก และสูญเสียความจุในทุกๆ รอบวงจรที่หนักหน่วงการออกแบบไอออนอลูมิเนียมของ Tesla กลับตรงกันข้าม แต่ละรอบวงจรจะปรับโครงตาข่ายไอออนใหม่ เหมือนกับการสมานตัวของกระดูกหลังจากความเครียด แม้หลังจากผ่านรอบการคายประจุชาร์จเต็ม 500,000 รอบแบตเตอรี่ก็ยังคงประสิทธิภาพการทำงานได้ 100 นั่นคือการใช้งานประจำวันกว่าศตวรรษโดยที่ไม่เสื่อมถอย และนั่นไม่ใช่ทฤษฎี Tesla ได้นำเซลล์ไปใช้งานภายใต้การจำลองรถตู้ส่งของในเมืองการเบรกแบบหยุดสนิท วงจรความร้อนจาก-10 องศาเซลเซียสไปจนถึงบวก 90 องศาเซลเซียส และลูปเร่งความเร็วที่ออกแบบมาเพื่อจำลองการลากจูงขึ้นเนินด้วยน้ำหนักบรรทุกเต็มที่ ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวที่คันเร่งทำงาน ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่อุณหภูมิพุ่งสูง จนทำให้เครื่องดับแบตเตอรี่หัวเราะเยาะความเครียดระบบเบรกแบบสร้างพลังงานใหม่ ก็กลายเป็นเรื่องที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง เส้นทางตัวนำยิ่งยวดของไอออนอลูมิเนียม ช่วยให้สามารถดึงพลังงานกลับคืนได้มากถึง 98 ในเขตเมืองที่มีความหนาแน่นสูงระยะการใช้งานเพิ่มขึ้น 20 ไม่ใช่จากการชาร์จแต่จากการเบรกคุณไม่ได้แค่หยุดรถแต่คุณเติมพลังงานกลับเข้าไป ปัญหาคันเร่งค้างเนื่องจากความร้อนหมดไปหมดไปรถของคุณกำลังระบายความร้อนอยู่โปรดรอสักครู่ ผู้ขับขี่สามารถดันอลูมิเนียมไอให้ถึงเส้นแดงในความร้อนของทะเลทรายภายใต้ภาระหนักที่ความเร็วสนามแข่งและกราฟกำลังยังคงทรงตัว ไม่ต้องลดระดับไม่ต้องหน่วงไม่คุณก้าวร้าวเกินไปลองใหม่ ทีหลังแค่พลังงานดิบๆที่สามารถทำซ้ำได้ตามต้องการ และต่างจากต้นแบบ Solid State อื่นๆ ที่ยังคงติดอยู่ในห้องทดลอง หรือมีราคา 80,000 ดอลลาร์ต่อเครื่องนี้ไม่ใช่แนวคิด มันเป็นของจริงมันทนทานมันพร้อมแล้ว ทาสที่ถูกเยาะเย้ยที่สุดในโลกเพิ่งจะแหกกฎฟิสิกส์ และ Tesla ก็กำลังสร้างอนาคตรอบๆทาสนั้นอยู่แล้ว แต่การสร้างอนาคตนั้น ต้องอาศัยมากกว่าแค่ความก้าวหน้า มันต้องอาศัยสนามรบแบบใหม่ การปฏิวัติของ Tesla ไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงเคมีเท่านั้น แต่ยังได้ค้นพบบ้านและป้อมปราการในโรงงานขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ใจกลางเขตอุตสาหกรรมของเม็กซิโกนี่ไม่ใช่โรงงานขนาดใหญ่ธรรมดาทั่วไป นี่คือจิเกอร์เม็กซิโกโรงงานผลิตแห่งแรกของ Tesla ที่สร้างขึ้นสำหรับชุดแบตเตอรี่ไอออนอลูมิเนียมโดยเฉพาะทุกตารางนิ้วของโรงงานได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสม ทั้งในด้านความเร็ว ประสิทธิภาพและขนาดกระบวนการเคลือบเซลล์ลิเธียมที่ต้องใช้น้ำมากช้าๆและเปียกๆหมดไปแล้ว Tesla เลือกใช้การผลิตอิเล็กโทรดแบบแห้ง ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พลิกโฉมอุตสาหกรรม โดยช่วยลดปริมาณน้ำเสียได้หลายพันล้านแกลลอนต่อปี และลดระยะเวลาการผลิตลงครึ่งหนึ่งในโรงงานแห่งนี้แบตเตอรี่กว่าครึ่งล้านชุดจะถูกผลิตออกจากสายการผลิตทุกปี ซึ่งใช้พื้นที่เพียง1 ใน 3 ของพื้นที่ที่โรงงานผลิตลิเธียม ต้องการการผสมผสาน ในแนวตั้งผสานกับความแม่นยำของหุ่นยนต์ในการเต้นรำที่ออกแบบโดย AI หุ่นยนต์จัดการการประกอบได้ถึง 98 ขณะที่มนุษย์มีหน้าที่ควบคุมคุณภาพ และการบำรุงรักษาอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่แค่ระบบอัตโนมัติเท่านั้น แต่มันคืออาวุธทางอุตสาหกรรมที่ออกแบบมาเพื่อให้เหนือกว่าคู่แข่งทุกราย แล้วโลจิสติกล่ะ รวดเร็วทันใจโมดูลแบตเตอรี่ชุดแรก ใช้เวลาไม่ถึง 72 ชั่วโมงตั้งแต่สายการประกอบไปจนถึงรถขนส่ง ซึ่งความเร็วนี้เองที่เปลี่ยนความคาดหวังในห่วงโซ่อุปทาน และกลายเป็นฝันร้ายด้านโลจิสติกสำหรับผู้ผลิตเดิม ที่ติดค้างอยู่กับความล่าช้าหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนโรงงาน ไม่ได้ผลิตแค่เซลล์เท่านั้น มันคือการเริ่มต้นยุคใหม่แห่งการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานความทะเยอทะยานของ Tesla ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น โรงงานเพียงแห่งเดียว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ พวกเขาจึงวางแผนจัดตั้งโรงงานขนาดเล็กหลายสิบแห่งกระจายอยู่ทั่วโลก ภายในปี 2569 มีโรงงานขนาดเล็ก 35 แห่งที่ได้รับการยืนยันแล้วใน 12 ประเทศ และภายในปี 2570 เป้าหมายคือโรงงานขนาดเล็ก 100 แห่งใน 20 ประเทศ โดยแต่ละแห่งสามารถผลิตแบตเตอรี่ได้ 1 ล้านก้อนต่อปี นี่ไม่ใช่การรวมศูนย์อำนาจแต่มันคือโครงข่ายไฟฟ้าแบบกระจายอำนาจของการผลิต โรงงานขนาดเล็กแต่ละแห่งดำเนินงานเป็นหน่วยอัตโนมัติ ชาญฉลาดและตอบสนองฉับไว ควบคุมโดยระบบ AI ที่ปรับผลผลิตให้เหมาะสมที่สุด ตามความต้องการของตลาดแบบเรียลไทม์ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งนี้ได้ทำลายการผูกขาดลิเธียมการผูกขาดของจีน และบริษัทกลั่นน้ำมันยักษ์ใหญ่อีกจำนวนหนึ่ง เครือข่ายแบบกระจายตัวของ Tesla ช่วยลดต้นทุนการขนส่งลดภาษีศุลกากร และขจัดปัญหาคอขวดทางภูมิรัฐศาสตร์ การผลิตพลังงานกลายเป็นเรื่องท้องถิ่น ยืดหยุ่น และไม่อาจหยุดยั้งได้ มันไม่ใช่โรงงานแต่เป็นสิ่งมีชีวิตมากกว่าเป็นแหล่งพลังงานระดับโลกที่มี Tesla เป็นแกนหลักแต่ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรเมื่อคุณอยู่หลังพวงมาลัยคำตอบทุกอย่างทันทีที่คุณเหยียบคันเร่งพลัง ก็พุ่งพล่านทันทีแรงบิดมหาศาลที่ขจัดอาการแลกไม่ล่าช้าไม่เลือนหาย ไม่มีข้อแก้ตัวมันคือพลังดิบบริสุทธิ์ไม่ผ่านการกรอง ส่งมอบด้วยความแม่นยำอย่างแม่นยำแรงบิดอันฉับไวนี้ ทำให้โมเดล 2 พุ่งทะยานจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 3 วินาทีเศษ แต่ต่างจากซูเปอร์คาร์ทั่วไปอัตราเร่งนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่หยุดยั้งโดยไม่มีการหยุดพักความร้อน ขับขึ้นเนินด้วยรถพ่วงเข้าโค้งแคบๆ เร่งแซงการจราจรบนทางหลวงเส้นโค้งพละกำลังยังคงเดิม ไม่มีอาการเสื่อม ไม่มีคันเร่งค้าง ไม่มีการกระตุก โหมด Ludicrous สามารถใช้งานได้รอบแล้ว รอบเล่าวิ่งเร็วแล้ววิ่งช้าแบตเตอรี่ก็ทำงานเมื่อต้องเผชิญกับความร้อนสะสม รถให้ความรู้สึกเหมือนเป็นส่วนขยายของร่างกายคุณมากกว่าเครื่องจักรเปรียบเสมือนจรวดที่รัดติดกับล้อทั้ง 4 พร้อมพวงมาลัยผู้ขับขี่ที่ได้ทดสอบโมเดล 2 ต่างรายงานถึงความเชื่อมโยงอันน่าประหลาด รถยนต์จะคาดการณ์อินพุตต่างๆ ก่อนที่เท้าจะเหยียบคันเร่ง โดยจะปรับการส่งพลังงานอย่างไดนามิก ให้เข้ากับสไตล์การขับขี่และสภาพถนนข้างหน้า ราวกับว่ารถกำลังอ่านใจพวกเขา ซิงค์กำลังขับแบบเรียลไทม์เพื่อประสิทธิภาพและความตื่นเต้นสูงสุดนี่ไม่ใช่แค่การขับขี่แต่มันคือการผสมผสานระหว่างมนุษย์และเครื่องจักร นี่เป็นมากกว่ารถยนต์แต่มันคือการปฏิวัติบนล้อเป็นการมองไปยังอนาคต ที่พลังงานอุดมสมบูรณ์รวดเร็วและเชื่อถือได้อย่างไม่สิ้นสุด แบตเตอรี่อลูมิเนียมไอออนของ Tesla ไม่ใช่แค่สิ่งมหัศจรรย์ทางเทคนิคเท่านั้นแต่ยังเป็นหัวใจสำคัญของยุคสมัยใหม่ และโลกกำลังตื่นขึ้นจากพลังของมัน แต่พลังนั้นไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในห้องทดลองแต่มันกำลังแล่นไปตามท้องถนนเสียบปลั๊กเข้ากับทางเข้าบ้านและส่องสว่างความเป็นไปได้ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน แบตเตอรี่เพียงก้อนเดียวในรถยนต์รุ่นโมเดล 2 ไม่เพียงแต่เป็นพลังงานไฟฟ้าสำหรับใช้งานบนท้องถนนเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังงานไฟฟ้าสำหรับโลกอีกด้วย ด้วยความสามารถในการจ่ายพลังงานทันทีสูงสุด 2 เมกะวัตต์ชุดแบตเตอรี่นี้ สามารถให้แสงสว่างแก่บ้านเรือนได้ถึง 200 หลัง ช่วยให้อุปกรณ์อุตสาหกรรมหนักทำงานต่อเนื่องได้นานหลายชั่วโมงหรือให้พลังงานแก่ชุมชนทั้งหมด ในช่วงที่ไฟฟ้าดับ Tesla ไม่ได้ขายรถยนต์อีกต่อไปแต่กำลังขายโหนดพลังงานเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นเครื่องปฏิกรณ์แบบพกพาที่เปลี่ยนรถยนต์รุ่นโมเดล 2 ทุกคันให้กลายเป็นโรงไฟฟ้าแบบกระจายศูนย์ เทคโนโลยีการชาร์จแบบ 2 ทิศทางทำให้การชาร์จไฟกลายเป็นมากกว่าแค่การขนส่งแต่กลายเป็นเส้นชีวิตบ้านรถพ่วงหรือแม้แต่เมืองเล็กๆ ก็สามารถดึงพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่รถยนต์ได้โดยตรง ลองจินตนาการถึงอนาคตที่รถ Tesla ทุกคันที่จอดอยู่จะป้อนพลังงานกลับเข้าสู่โครงข่ายไฟฟ้าในช่วงเวลาเร่งด่วน ช่วยลดความต้องการใช้ไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้น สร้างเสถียรภาพให้กับเครือข่ายท้องถิ่น และส่งเสริมให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพของระบบอลูมิเนียมไอทำให้วิสัยทัศน์นี้เป็นจริง ได้เปลี่ยนรถยนต์รุ่นโมเดล 2 ทุกคันให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายพลังงานขนาดใหญ่ ที่กระจายตัวนี้ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่นี่คือพิมพ์เขียวอันโดดเด่นของ Tesla สำหรับการปฏิวัติพลังงานที่ซึ่งรถยนต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะแต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ เตาปฏิกรณ์เคลื่อนที่แหล่งพลังงานคงที่และหน่วยกักเก็บพลังงาน ที่ยืดหยุ่นผสานเข้ากับชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว ผลกระทบเหล่านี้แผ่ขยายออกไปไกลเกินกว่าท้องถนนคุกคาม ที่จะพลิกโฉมวิธีการผลิตจัดเก็บ และจ่ายพลังงานทั่วโลก และสำหรับเครื่องยนต์สันดาปภายใน นี่คือการโจมตีครั้งสุดท้ายรถยนต์รุ่นโมเดล 2 มีราคาถูกกว่ารถยนต์คอมแพคที่ใช้น้ำมันเกือบทุกรุ่น ในท้องตลาดเร็วกว่ารถสปอร์ตหลายรุ่น และสะอาดกว่าแม้แต่รถยนต์ไฮโดรเจนที่ทันสมัยที่สุด เมื่อนำไปเทียบกับคู่แข่งอย่าง Dolphin ของ BYD หรือ XPeng G9 มันไม่ได้แค่นำหน้าแต่มันทำลายสถิติโลก ด้วยราคาต่ำกว่า 16,000 ดอลลาร์สหรัฐ ชาร์จไฟเพียง 5 นาทีวิ่งได้ 550 ไมล์ และอัตราเร่งระดับซูเปอร์คาร์ทลายกรอบตันกระเดิมๆ ของการประนีประนอมเวลาเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันตอนนี้ดูล้าสมัย เหมือนกับจอดทิ้งไว้เฉยๆเทียบกับการชาร์จเพียง 5 นาทีของ Tesla ต้นทุนการบำรุงรักษาลดลงจนเกือบเป็นศูนย์ค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงก็หายไป ยุคสมัยอันยาวนานหลายศตวรรษของเครื่องยนต์สันดาปภายในพังทลายลงภายใต้ภาระทางเศรษฐกิจล้วนๆ และสมรรถนะอันโหดร้าย นี่ไม่ใช่การโฆษณาเกินจริง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่รถยนต์ไฟฟ้าสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขันได้อย่างเด็ดขาด ในทุกประเภทที่สำคัญ การสิ้นสุดของการเผาไหม้ไม่ใช่คำถามว่าจะเกิดขึ้น หรือไม่แต่เป็นคำถามว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด ภายใต้การเปลี่ยนแปลงนี้กลับมีแรงสั่นสะเทือน รุนแรงยิ่งกว่านั่นคือการตายของลิเธียม Tesla จากราคา 120 ดอลลาร์สหรัฐเหลือต่ำกว่า 40 ดอลลาร์สหรัฐอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน การลดลงของราคาเพียงเท่านี้ก็คุกคาม ที่จะทำลายห่วงโซ่อุปทานลิเธียมทั้งหมด ซึ่งเป็นการหยุดชะงักครั้งใหญ่ที่ Tesla คาดการไว้อย่างเปิดเผยมูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี แต่ไม่ใช่แค่ราคาเท่านั้นแต่มันคือการควบคุม วงจรชีวิตแบตเตอรี่ทั้งหมดได้รับการออกแบบ ให้เป็นระบบหมุนเวียนเฉพาะพื้นที่และทำงานอัตโนมัติวัสดุมากถึง 95 ได้รับการรีไซเคิลภายในโรงงาน ไม่มีเหมืองขนาดใหญ่ในภูมิภาคที่ไม่มั่นคง ไม่มีจุดคอขวดทางภูมิรัฐศาสตร์ ไม่มีการพึ่งพาประเทศ หรือบริษัทใดประเทศหนึ่ง การผูกขาดการกลั่นลิเธียมของจีนมานานหลายทศวรรษ ซึ่งครองตลาดโลกกว่า 80 กำลังเผชิญกับภัยคุกคามร้ายแรงที่สุด ฝูงโรงงานขนาดเล็กของ Tesla ซึ่งแต่ละแห่งผลิตอลูมิเนียมไอออนแพ็คออกมาหลายล้านชิ้นทั่วโลก กำลังทำลายห่วงโซ่อุปทานและกระจายอำนาจ ยุคลิเธียมกำลังจะสิ้นสุดลง และอาณาจักรพลังงานของ Tesla กำลังฟื้นคืนชีพจากเถ้าถ่าน นี่ไม่ใช่การเปิดตัวรถยนต์ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการประกาศอิสรภาพ การยิงปืนในสงครามเงียบเพื่ออนาคตของพลังงาน โมเดล 2 ไม่เพียงแต่เป็นยานพาหนะเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมการท้าทาย และระเบียบโลกใหม่ที่กำลังจะมาถึง และเมื่อยุคลิเธียมเริ่มจางหายไปคำถามหนึ่ง ก็ยังคงวงเวียนอยู่ในอากาศนั่นคือส่วนที่เหลือของโลก จะตามทันได้เร็วแค่ไหนก่อนจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง